ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการ ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ธรรมสี่ประการเป็นไฉนคือ สัปปุริสสังเสวะ การคบสัปบุรุษ หนึ่ง สัทธรรมสวนะ ฟังคำสั่งสอนของท่าน หนึ่ง โยนิโสมนสิการ ทำไว้ในใจโดยแยบคาย หนึ่ง ธรรมานุธรรมปฏิปติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการนี้แล ย่อมเป็นไปเพื่อความเจริญแห่งปัญญา ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสี่ประการ เป็นธรรมมีอุปการะมากแก่มนุษย์ ธรรมสี่ประการเป็นไฉนคือ สัปปุริสสังเสวะ หนึ่ง สัทธรรมสวนะ หนึ่ง โยนิโสมนสิการ หนึ่ง ธรรมานุธรรมปฏิปติ หนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมะสี่ประการนี้แล เป็นธรรมมีอุปการะมากแก่มนุษย์